วันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี สี่ศูนย์เก้า เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ถึงท่าอากาศยานชางงีสาธารณรัฐสิงคโปร์ นายฮุยเชียลอย อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกสอง กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสิงคโปร์ นายสตีเฟนเชอร์ยัง รองอธิบดีกรมพิธีการทูต และหัวหน้าฝ่ายรับรอง เจ้าหน้าที่กรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์ นางชลธีจันรัชกูล อุปทูตรักษาราชการชั่วคราวสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ฝ่ายทหารบก ฝ่ายทหารอากาศ ซึ่งรักษาราชการรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์จัดถวายเป็นที่ประทับแรม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐสิงคโปร์